ครับบอลขึ้นมาครับเปิดขึ้นมาข้างหน้าครับให้คิมจิมิน โอ้แล้วจังหวะกวดเข้าแตะไปได้แล้วจังหวะนี้กวาดบอลไหลเข้าไปเลยเปล่าครับจังหวะนี้ 1-0 ครับ โอ้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้ก่อนครับแม่พิสิทธิ์ไทยข้างในฐานะเอาทะลุเลยเอ็นจีว่าได้เดียวเอ็นจีว่ายิงนี้ออกแล้วเป็นประตูครับ 1-0 เลยครับลูกนี้โอ้โห แม่จังหวะทะลุไปเฉยครับ
ต่อไปให้กับคิมจีมินก็ได้แต่ว่าเจ้าตัวเลือกจบเองครับเอ็นจีว่า เนี่ยครับไปติดเท้าของอภิรักษ์วรวงศ์แล้วนะครับแต่ว่าบอลก็ยังเข้าประตูอยู่
พลิกมาก่อนจ่ายทะลุอีกแล้วเอ้าหลุดเลยได้เดียวแล้วทีแตะหลบมาประตูโล่งๆซัดลูกนี้ 2-0 ครับโอ้โห แม่คิมจิมินครับ
จีมินเนี่ยเด็ดขาดมากแล้วคนจ่ายคนเดิมเลยนะครับเปโดทาน่าโอ้โหแทงบอลทะลุช่องเข้ามาให้กับคิมจีมิน
จวดทุ่มมา โอ้ทุ่มไกลมงแล้วได้ลูกโถยชนคานลูกนี้โอ้ยเกือบได้ผลครับ โอ้ไปเล่นไป ล็อกมาได้เปิดข้ามมาที่เสาสองมงย้อนกลับไปตวัดยิงไม่โดนคุกคลิกซัดลูกนี้ไม่ได้ มายืนกันเต็มไปหมดครับงัดลูกนี้ก็ยังติดบล็อกเคลียร์ทีเรียบร้อยโอ้โหเอาจนได้ครับ
ผ่านกลุ่มผู้เล่นของทั้งสองทีมมาได้ครับโอ้โห
โอ้โหแล้วจบครับแม่เกมที่สิงห์เชียงรายสเตเดียมครับก็เป็นว่าวันนี้ครับสิงห์เชียงรายเปิดบ้านแพ้กับราชบุรี FC ไปครับ1-2